ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงรับรู้ได้ว่ามีกลุ่มคนจำนวนมากกำลังตรงเข้ามามิหนำซ้ำทุกคนยังมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งและด้วยกลิ่นอายพลังที่พวกมันปลดปล่อยออกมาก็ทำให้เขารู้สึกกดดันและหวาดหวั่นไม่น้อย เพียงไม่นานกลุ่มคนปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นส่วนใหญ่พวกมันเป็นชายวัยกลางคนปะปนด้วยชายชราแต่ชายชราในกลุ่มไม่ได้ดูแข็งแกร่งเท่าที่ควร เฉินเซี่ยงรู้สึกว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีรูปลักษณ์ดูโหดเหี้ยมสมกับเป็นกลุ่มโจรนักล่าสมบัติจริงๆเจ้าเป็นคนของขุมกำลังเต้าสูอย่างนั้นหรือ ชายวัยกลางคนถามไปยังหมาจินหงมันถือดาบหน้ากว้างสีทองพาดไว้บนบ่า ใช่ข้ามีชื่อว่าหมาจินหงในครั้งอดีตข้าเผลอไปกระตุ้นกลไกกับดักทำให้ถูกผนึกไว้ในรูปปั้นไม่รู้ว่ามีใครจดจำเรื่องนี้ได้หรือไม่ หมาจินหงกล่าวกับชายวัยกลางคน มาจินหงพยายามแสดงตัวตนเพื่อช่วยให้เฉินเซี่ยงสามารถออกสำรวจวิหารสุริยหงสบาทได้อย่างปลอดภัยหากไม่เป็นเพราะสาเหตุนี้เขาจะไม่มีทางเสวนากับคนเหล่านี้เลยด้วยซ้ำเพราะเขารู้ดีว่าในอดีตพวกมันสามารถช่วยเหลือเขาออกจากผนึกประทับได้แต่ไม่มีใครยินดีที่จะช่วยเหลือเขาออกมา สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกคับแค้นใจอย่างยิ่ง แน่นอนว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่ซับซ้อนอย่างไรนักซึ่งก็เป็นเพราะนักล่าสมบัติหลายคนคิดว่าการช่วยเหลือหมาจินหงออกมาไม่ได้มีผลประโยชน์อย่างไรมีแต่จะพล่อยแบ่งผลประโยชน์จากการเก็บเกี่ยวเสียมากกว่า ด้วยประการฉะนี้จึงเป็นเหตุที่ทำให้หมาจินหงเกลียดชังนักล่าสมบัติคนอื่นๆเข้ากระดูกดำและไม่อยากสุงสิงกับคนเหล่านั้นอีกต่อไป แน่นอนว่าข้าจดจำเจ้าได้ ชายวัยกลางคนหัวเราะเสียงดังมันเห็นเป็นเรื่องตลกแตกเป็นเจ้าเองหรอกหรือที่ทะเลอะทะล่าจนต้องติดอยู่ในผนึกประทับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้อยคำของมันยิ่งทำให้หมาจินหงเดือดดาลแต่ด้วยฝ่ายตรงข้ามที่มีกำลังคนมากกว่าจึงจำเป็นต้องสงวนท่าทีและสีหน้าเอาไว้ แม้หมาจินหงจะปากคอเราะร้ายที่สามารถสาปแช่งได้อย่างดูเดือดราวกับเป็นพวกอารมณ์รุนแรงแต่เมื่อถึงคราวที่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มคนที่มีจำนวนมากกว่าเขาก็พร้อมที่จะโอนอ่อนเสียอย่างนั้น ปัจจุบันข้าคือราชันเต้าสูทำไมเจ้าถึงไม่รีบคุกเข่าต่อหน้าข้า ว่าแล้วมันก็เหวี่ยงดาบหน้ากว้างตัดหัวเข่าของมาจินหงส่งผลให้มาจินหงทรุดตัวในทันที ราชันเต้าสู แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในขุมกำลังเต้าสูเป็น มาจินหงกล่าวด้วยสีหน้าเจ็บปวด รีบคุกเข่าลงเสีย ชายวัยกลางคนแค่นเสียงครั้นจึงตวัดดาบตัดเข่าอีกข้างของมาจินหงทำให้มาจินหงล้มลงกับพื้น แล้วทำไมเจ้ายังไม่รีบคุกเข่าลงอีก ชายวัยกลางคนหันไปตวาดใส่เฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงจ้องหน้ามันพลางขมวดคิ้วขึ้นแน่ละว่าเขาจะไม่ยอมคุกเข่าลงให้ใครง่ายๆเขาเป็นผู้มีบุญคุณของข้าเจ้าดูถูกข้าได้แต่อย่าริอ่านดูถูกเขาต่อให้ข้าต้องตกตายข้าจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเขาหมาจินหงกัดฟันกล่าวปัจจุบันเขาไม่ได้อยู่ในท่าคุกเข่าหากเป็นการนอนคว่ำหน้าโดยที่ชายวัยกลางคนใช้ฝ่าเท้ากดหัวเอาไว้ เฉินเซี่ยงเห็นแล้วว่าลานจัตุรัสในท้องพระโรงแห่งนี้มีทั้งหมด9ช่องทางแม้ไม่รู้ว่ามันจะนำพาไปยังสถานที่ใดแต่เขาตระหนักดีว่ามันสมควรเป็นสถานที่ตำแหน่งอื่นๆในวิหารสุริยหงสบาท เขาไม่ใช่สมาชิกขุมกำลังเต้าสู ฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องคุกเข่าให้ราชันเต้าสูมาจินหงตะโกนขึ้นเมื่อเห็นราชันเต้าสูกำลังปรีเข้าไปเอาเรื่องกับเฉินเซี่ยง ดูเหมือนมันครอบครองดาบสุริยหงสบาท55ราชันเต้าสูหัวเราะเสียงดัง55ในที่สุดข้าก็จะได้ครอบครองดาบสุริยหงสบาท55คนอื่นๆในกลุ่มได้ยินเข้าก็ถึงกับเบิกตากว้างครั้นแล้วพวกมันได้เข้าปิดล้อมเฉินเซี่ยงโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากราชันเต้าสู เจ้า มาจินหงเผยสีหน้าอักอ่วนใจยิ่งนักเขาไม่ทันได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำทว่าฝ่ายตรงข้ามกลับค้นพบเสียอย่างนั้น อย่าคิดว่าจะโง่งมเช่นเจ้า55ราชันเต้าสูกล่าวด้วยรอยยิ้มเห็นชัดว่าหลักฐานพลังของมันต่ำมากแต่กลับช่วยเหลือเจ้าออกมาได้จริงๆดังนั้นความเป็นไปได้จึงมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการใช้ดาบสุริยหงสบาทหม่นจินหงกัดฟันพร้อมหายใจกระฟัดกระเฟียดครั้นแล้วเขาก็ได้กระโจนเข้ากอดรัดราชันเต้าสูเอาไว้พี่ชายรูปหล่อรีบหนีไปจากที่นี่ เฉินเซี่ยงถึงกับตกตะลึงในการกระทำของหมาจินหงเพราะเห็นชัดว่ามันคือการแลกชีวิตเพื่อเปิดทางให้เขาหนีเอาตัวรอด ยามนี้ร่างกายของหมาจินหงเกิดอาการบวมโตอย่างรวดเร็วไม่ต้องสงสัยเสียให้ยากเพราะมันคือการควบแน่นอำนาจพลังไว้ในกายเนื้อเพื่อจะสร้างระเบิดพลังที่รุนแรงและเป็นการพลีชีพ การถูกราชันเต้าสูเหยียดหยามต่อหน้าเฉินเซี่ยงทำให้หมาจินหงรู้สึกว่าตนเองกลายเป็นคนไร้ประโยชน์และเมื่อเห็นว่าราชันเต้าสูกำลังจะคุกคามเฉินเซี่ยงเขาก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป เพื่อที่จะให้เฉินเซี่ยงรอดพ้นจากวิกฤตนี้เขาจำเป็นต้องเข้าแลกชีวิตกับราชันเต้าสูและเขายินดีที่จะตกตายไปพร้อมกับมัน ขณะที่หลายคนตกตะลึงในความบ้าดีเดือดของมาจินหงเฉินเซี่ยงอาศัยจังหวะนั้นเปิดตัวผนึกประทับของกระจกเทพ6วิถีครั้นจึงทะยานเข้าหาราชันเต้าสูพร้อมกับใช้ดาบเทพ9ชั้นฟ้าเสียบแทงอย่างถนัด ราชันเต้าสูร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดเป็นเพราะมาจินหงกอดรัดมันเอาไว้ทำให้ไม่อาจหลีกหลบคมดาบของเฉินเซี่ยงได้ อย่างไรก็ตามขณะที่ดาบของเฉินเซี่ยงเจาะทะลวงเข้าเบ้าตามันก็พยายามปะทุแรงกดดันต้านทานการเจาะทะลวงของคมดาบเอาไว้ส่งผลให้คมดาบเสียบแทงไม่ถึงจุดตาย พวกเรารีบหนี เฉินเซี่ยงกระชากแขนของมาจินหงแล้วจึงกระโดดขึ้นไปบนกระจกเทพ6วิถีพลันควบคุมให้พุ่งทะยานหลบหนี ชั่วขณะนั้นผนึกประทับได้เสื่อมคลายลงทำให้คนอื่นๆเริ่มปะทุพลังโจมตีไล่หลังอย่างบ้าคลั่ง ด้วยม่านพลังอันกล้าแกร่งแห่งกระจกเทพ6วิถีต่อให้ฝ่ายตรงข้ามมีพลังโจมตีที่รุนแรงสักเพียงใดแต่ไม่อาจทำลายม่านพลังแห่งกระจกเทพ6วิถีได้และเมื่อราชันเต้าสูพบว่าพวกมันไม่สามารถเล่นงานเฉินเซี่ยงได้มันก็แผดเสียงคำรามอย่างเจ็บแค้น เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีพุ่งเข้าสู่ช่องในท้องพระโรงอย่างรวดเร็วก่อนจะปรากฏตัวในท้องพระโรงอีกแห่งอย่างน่าประหลาด อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงพบว่ากลุ่มของราชันเต้าสูไม่ได้ติดตามเข้ามาที่นี่ ตาเฒ่าหมาเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เฉินเซี่ยงถาม ข้าไม่เป็นไร มาจินหงกล่าวอย่างกระหืดกระหอบยามนี้เขาเริ่มทำการฟื้นฟูร่างกายแล้ว เมื่อครู่ก่อนมาจินหงคิดว่าพวกเขาทั้งสองจะไม่รอดแล้ว ดังนั้นเขาจึงยินยอมที่จะพลีชีพเพื่อเปิดทางหนีให้กับเฉินเซี่ยงแต่ไม่ทันคาดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถแก้ไขสถานการณ์วิกฤตได้มิหนำซ้ำยังนำพาเขาหลบหนีมาด้วยกัน พี่ชายรูปหล่อท่านร้ายกาจจริงๆมาจินหงกล่าวชื่นชมยามนี้เขารู้สึกนับถือเฉินเซี่ยงเป็นดั่งพี่ชายจริงๆเฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าแต่ไม่กล่าวอะไร ดูเหมือนพวกมันไม่กล้าไล่ตามมาที่นี่หรือจะเป็นไปได้ว่าที่นี่มีกลุ่มนักล่าสมบัติอื่นๆอยู่ เฉินเซี่ยงหันมองไปรอบๆแล้วจึงกล่าวขึ้น นับตั้งแต่เข้าสู่ภูเขาไฟสีดำพลังมิติของเขาก็ไม่สามารถใช้งานได้ ดังนั้นเขาจำเป็นต้องระวังตัวให้มากขึ้น ข้าคิดว่าอาจมีไม่ต่ำกว่า20กลุ่มมาจินหงกล่าวขุมกำลังเต้าสู่เข้ามาที่นี่เป็นเวลานานมากแต่ดูเหมือนจะไม่ได้รับการเก็บเกี่ยวใดๆและด้วยสาเหตุนี้ก็อาจทำให้พวกมันไม่ลงรอยกัน จึงแยกกลุ่มและกระจายไปยังสถานที่ต่างๆมาจินหงกล่าวไม่ทันจบประโยค ก็ได้มีดาบนับสิบสิบเล่มพุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว บัดซบมาจินหงตะโกนอย่างเดือดดาลดาบที่พุ่งเข้ามาโจมตีไม่ถือว่ารุนแรง ดังนั้นเขาจึงกระโดดออกจากกระจกเทพวิถีพร้อมประตูพลังผลักดันดาบเหล่านั้นจนสถานกลับไปในฉับพลัน มาจินหงเป็นบุคคลอารมณ์ร้อนจนเข้าขั้นหัวรุนแรงซึ่งเมื่อครู่เขาเพิ่งรอดพ้นจากการคุกคามและยังไม่ทันได้หายใจหายคอก็ต้องพบกับการคุกคามอีกครั้งสิ่งนี้กระตุ้นให้เขาเดือดดาลจนแทบคลุ้มคลั่ง ทั้งเฉินเซี่ยงและหมาจินหงไม่นึกเลยว่าพวกเขาจะถูกจู่โจมในทันทีที่เข้าถึงสถานที่แห่งนี้ทั้งที่พวกเขาไม่เคยมีความบาดหมางกับฝ่ายตรงข้ามเสียด้วยซ้ำทว่าฝ่ายตรงข้ามกลับจู่โจมอย่างไม่คิดสอบถามสักคำสิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกเดือดดาลไม่ใช่น้อย ใครกันที่บังอาจโจมตีพวกข้ารีบโผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้ มาจินหงตะโกนอย่างเดือดดาลท่าทีของเขาดูขึงขังดุดันอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงนึกขันในใจเขาคิดว่าหากฝ่ายตรงข้ามปรากฏตัวด้วยความแข็งแกร่งที่มีมากกว่าหมาจินหงจะโอนอ่อนให้ฝ่ายตรงข้ามทันทีอย่างไรก็ตามเมื่อเขานึกย้อนไปถึงครั้งที่หมาจินหงยอมพลีชีพเปิดทางหนีให้แก่เขาเขาก็ไม่กล้าดูถูกในความบ้าดีเดือดของหมาจินหงจริงๆตาเท่าหมาระวังด้วยบางทีพวกมันอาจเป็นคนของราชันเต้าสูเฉินเซี่ยงส่งกระแสจิตกล่าวเตือนเขารู้สึกว่ากลุ่มคณะของราชันเต้าสูที่พบเห็นยังมีไม่มากเท่าที่ควร จึงเป็นไปได้ว่ากลุ่มคนที่เปิดฉากโจมตีในครั้งนี้อาจจะเป็นคนของราชันเต้าสู ทางด้านหมาจินหงตระหนักถึงแง่มุมดังกล่าวได้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงตื่นตัวคอยระวังเป็นอย่างดี ครั้นแล้วทั้งสองก็ได้มองเห็นกลุ่มคนนับร้อยปรากฏตัวขึ้นซึ่งทั้งหมดไม่ถือว่าแข็งแกร่งแต่ไม่ได้อ่อนแอเสียทีเดียวสำหรับผู้แข็งแกร่งที่สุดเป็นสองผู้เชี่ยวชาญสถานพิภพในจุดสูงสุด เพียงสองผู้เชี่ยวชาญสถานพิภพในจุดสูงสุดมาจินหงก็ไม่สามารถรับมือได้แล้วคงไม่ต้องพูดถึงผู้เชี่ยวชาญอีกนับร้อยๆคนเลยด้วยซ้ำหากว่าทั้งหมดกรูเข้ามาพร้อมกันมาจินหงก็ไม่อยากนึกถึงสภาพศพของตนเองว่าจะเป็นเช่นไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มคนนับร้อยมาจินหงก็ออกอาการหวาดหวั่นอย่างเห็นได้ชัดยามนี้เขาคิดว่าตนเองเป็นเพียงมดแมลงตัวจ้อยแค่เท่านั้น ชายชราสองคนก้าวเดินออกมาเบื้องหน้ากองกำลังนับร้อยแน่ละว่ามันคือผู้เชี่ยวชาญสถานพิภพในจุดสูงสุด จิตสังหารของสองชายชราพลุ่งพล่านรุนแรงทำให้หมาจินหงรู้สึกกดดันอย่างยิ่งแต่ทว่าเฉินเซี่ยงยังไม่รู้สึกกังวลอย่างไรนักเป็นเพราะเขามั่นใจในพลังป้องกันของกระจกเทพหกวิถี เขาคิดว่าหากฝ่ายตรงข้ามเปิดฉากโจมตีเต็มกำลังกระจกเทพหกวิถีจะยังต้านทานเอาไว้ได้สักพักช่วยให้เขามีเวลาเพียงพอที่จะหลบหนี พวกเจ้าเป็นคนของราชันเต้าสูหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ราชันเต้าสู ทำไมถึงถามเช่นนี้ หรือพวกเจ้าเป็นศัตรูของราชันเต้าสู ชายชรากล่าวถามด้วยสีหน้าเคร่งขรึมพวกเจ้าเป็นใครมาจากไหน ที่นี่เป็นเขตแดนของพวกเราพักพันบรรพการพวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่ทางที่ดีพวกเจ้ารีบออกไปเสียมิฉะนั้นอย่าตำหนิที่พวกเราไม่สุภาพ กล่าวจบชายชราจึงชี้มือไปยังประตูทางออกซึ่งมันเป็นช่องทางที่พวกเขาหลบหนีราชันเต้าสูออกมาแน่ล่ะว่าทั้งเฉินเซี่ยงและหมาจินหงจะไม่ย้อนกลับไปเป็นอันขาด ใครกำหนดว่าที่นี่เป็นพื้นที่ของพวกเจ้า เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วที่นี่คือวิหารสุริยหงสบาทแน่นอนว่ามันคือพื้นที่ของบรรพการตะวันเทพ พวกข้าเป็นฝ่ายกำหนดยังไงเล่าพวกข้ามาถึงที่นี่เป็นเวลากว่าหมื่นปีแล้ว ดังนั้นพวกข้ามีสิทธิ์จะปกครองพื้นที่แห่งนี้พวกเจ้ารีบไสหัวไปให้พ้นข้าไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วกล่าวจบชายชราได้ยกชี้ตรีศูลมายังทิศทางของหมาจินหง จะดีชั่วหมาจินหงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญสถานพิภพในจุดสูงสุดนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้พลังไปกว่าชายชราและเมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามยกชี้ตรีสีศูนย์เขาจึงกล่าวขึ้นว่าข้าเองก็เป็นคนของขุมกำลังเต้าสูเหมือนกับพวกเจ้าอีกฝั่งของประตูบานนั้นมีชายที่เรียกตัวเองว่าราชันเต้าสูอยู่ที่นั่นหากพวกเจ้าขับไล่พวกข้าออกไปจริงๆจะไม่โหดร้ายกับพวกข้าไปหน่อยหรือ เฉินเซี่ยงถึงกับถอนหายใจอย่างระอาเขาไม่นึกเลยว่าหมาจินหงจะกล่าวกับฝ่ายตรงข้ามเช่นนี้ทั้งที่รู้ดีว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีความเป็นมิตรแม้แต่น้อย แล้วยังไง มันไม่ใช่เรื่องของพวกข้าซะหน่อย ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันช่วยไม่ได้ใครใช้ให้เจ้าอาละวาดกับราชันเต้าสู่กันเล่าในท้องพระโรงทั้งหมด9ช่องทางแต่ละช่องทางล้วนนำไปสู่สถานที่ต่างๆแต่แน่นอนว่าทุกที่มีพรรคอื่นๆปกครองอยู่นั่นหมายความว่าพวกเจ้าไม่มีที่ให้ไปแล้ว ชายชราก้าวเดินและใช้ตรีศูลต้อนหมาจินหงให้เริ่มเดินถอยหลัง เฉินเซี่ยงจ้องสังเกตตรีศูนย์ของชายชราก่อนจะนำไปเปรียบเทียบกับอาวุธของคนอื่นๆก่อนจะสรุปได้ว่าอาวุธเทพของคนอื่นๆค่อนข้างน่าผิดหวังขณะที่อาวุธเทพของสองชายชราดูมีภาษีดีกว่าโดยที่กลั่นสร้างจากแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าปริมาณเล็กน้อย แต่ถึงจะมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าผสมอยู่ในอาวุธเทพเฉินเซี่ยงก็ยังมองว่ามันเป็นอาวุธเทพที่ไม่น่ากลัวอยู่ดี ช้าก่อนเจ้าไม่อยากรู้หรือว่าทำไมราชันเต้าสูถึงไล่ล่าพวกข้า เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหากราชันเต้าสูไม่ไล่ตามพวกข้าเข้ามาที่นี่ย่อมหมายความว่ามันหวั่นเกรงพวกเจ้าหรือไม่ก็อ่อนแอกว่าพวกเจ้าเอาเป็นว่าข้าจะยื่นข้อเสนอให้พวกเจ้าแลกกับการอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน ราชันเต้าสูแข็งแกร่งมากแต่มันมีกำลังคนน้อยกว่าพวกข้าอย่างไรก็ตามมันได้ปกครองพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของวิหารสุริยหงสบาท หากพวกมันจะต่อสู้กับพวกข้าย่อมก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายเมื่อถึงเวลาที่พรรคของข้าอ่อนแอแรง8พรรคอื่นจะร่วมมือกันกำจัดพวกข้าและแบ่งพื้นที่เพื่อขยายอาณาเขตชายชรากล่าวแน่นอนว่าพวกข้าไม่ต้ององค์การมีความบาดหมางกับราชันเต้าสูโดยไม่จำเป็นชายชรากล่าวขึ้นมันคิดว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้มีข้อเสนอที่น่าสนใจจึงปฏิเสธอย่างไม่ใยดี เฉินเซี่ยงควักกล่องหยกออกมาเปิดออกเผยให้เห็นแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่อัดแน่นอยู่ด้านในตราบใดที่พวกเจ้าให้ที่พักพิงแก่พวกข้าข้าจะมอบสิ่งนี้เป็นการตอบแทน สมาชิกขุมกำลังเต้าสูล้วนเป็นนักล่าสมบัติ ดังนั้นพวกมันจึงระบุได้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องหยกเป็นสิ่งใด แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า ชายชราอุทานด้วยความประหลาดใจขณะที่ดวงตาฉายแววแห่งความปรารถนา เฉินเซี่ยงปิดกล่องหยกและเก็บกลับทันทีว่าไง พวกเจ้าตกลงหรือไม่ แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าปริมาณเพียงน้อยนิดก็ถือเป็นสิ่งที่หายากแห่งเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าแล้วจะนับประสาอะไรกับพวกมันที่อยู่ในนี้มานานนับหมื่นปี เดิมทีพวกมันเคยมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าติดตัวมาด้วยแต่การแย่งชิงอาณาเขตภายในวิหารสุริยหงสบาททำให้พวกมันใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่มีอยู่จนหมดไป ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าสำหรับพวกมันอย่างยิ่ง ตกลง ชายชราตอบตกลงโดยไม่ต้องคิดเสียให้ยาก ดีเช่นนั้นพวกเรามาทำพันธสัญญาโลหิตหากพวกเจ้าขับไล่พวกข้าออกจากพื้นที่ข้อตกลงทั้งหมดจะเป็นอันยกเลิกเฉินเซี่ยงกล่าวเงื่อนไขนี้ไม่ถือว่ามากไปใช่หรือไม่ ไม่ถือว่ามากไปพวกเรายินดี ชายชรากล่าวขึ้นขณะที่ชายชราอีกคนพยักหน้าเห็นด้วยพวกมันเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในพรรคจึงมีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจ ชายชราทั้งสองสามารถระบุได้ว่าแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่เฉินเซี่ยงนำออกมามีไม่ต่ำกว่า2จินอีกทั้งพวกมันยังคิดว่าเฉินเซี่ยงอาจจะมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามากกว่าที่เห็น จริงสิเจ้าต้องระบุปริมาณแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้ชัดเจนเสียก่อนมิฉะนั้นเจ้าอาจลดจำนวนในภายหลังชายชรากล่าวมันกังวลว่าเฉินเซี่ยงอาจเล่นไม่ซื่อกับพวกมัน ยามนี้บรรดาหนุ่มสาวที่อยู่ในพักพันบรรพการต่างเผยสีหน้าตื่นเต้นเนื่องจากพวกมันเติบโตในภายหลัง ดังนั้นแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจึงเป็นเพียงเรื่องเล่าในตำนานของพวกมัน ซึ่งพวกมันไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้มีโอกาสพบเห็นแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเช่นนี้ ทั้งหมด2จินพวกเจ้าแบ่งกันคนละ1จิน เฉินเซี่ยงกล่าวหากตกลงก็ทำพันธสัญญาโลหิตได้ทันที แม้ชายชราทั้งสองจะรู้มาว่าวิหารสุริยหงสบาทมีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าหลงเหลืออยู่แต่พวกมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าถูกเก็บซ่อนไว้ที่ใดกันแน่ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้รับแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามีหรือว่าพวกมันจะปฏิเสธ ยามนี้เฉินเซี่ยงต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของที่นี่ก่อนจะเริ่มออกค้นหาขุมสมบัติแห่งวิหารสุริยหงสบาทในภายหลังดังนั้นเขาจึงต้องการหาที่พักพิงสักระยะก่อน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ